การที่คือ หนูเคยฝันเห็นหลวงปู่ก็คือหลวงปู่มาพูดว่า เสียงหลวงปู่ว่าซื้อเลยก็คือเราเราอธิษฐานก่อนนอนว่าที่แปลงนี้น่าซื้อไหมคือเราจะซื้อเก็บไว้สิบปีนี้ประมาณตีสามกว่าๆหลวงปู่ก็ตะโกนใส่หูว่าซื้อเลยอย่างนี้ค่ะ ตั้งแต่นั้นมาหนูก็เปิดคาถามหาจักรพรรดิตลอดคืน แล้วก็สวด เกือบเกือบทุกวันอย่างเงี้ยค่ะสวดพร้อมกันกับหลวงตาก็คือสองทุ่มครึ่ง และทีนี้หนูก็ไป สวดมนต์ที่ ที่ฝังศพ แล้วก็โรงพยาบาลคือตามรอยของหลวงตาแต่จะมีบางโรงพยาบาลที่ไปแล้วรู้สึกว่าสวดแล้วอึดอัดมากค่ะ แล้วหนูก็เลยได้มาที่นี่ก็คิดว่าจะเพิ่มพลังของตัวเอง แล้วหนูอยากทราบว่า หนูจะมีพลังมากแค่ไหนที่จะไป สวดที่โรงพยาบาลได้แบบไม่อึดอัดอย่างนี้นะคะ
อืมจิตมันต้องเบาฮะ จิตมันต้องเบา คนจิตเบาคือคนจิตไม่รำคาญ มันต้องห่างจากความรำคาญ ห่างจากอารมณ์ไม่ดีอ่ะ มันจะไปอยู่นาน มันเป็นเป็นคลื่นตัด ตัดคลื่นที่ผ่านรูปนามเรา อารมณ์ไม่ดีอ่ะ แต่ถ้าอารมณ์ดีเนี่ย เวลาเราสวดเนี่ยสวดเนี่ยพลังงานมันมาเต็มๆ เพราะนั้นเวลาเขาไป แผ่ไปอะไรเขาซึ่งไปหลายคนนะ คนที่ไปคนเดียวได้เนี่ยคือคนที่อารมณ์เบา อารมณ์เบาคืออารมณ์พรหม อารมณ์ไม่รำคาญนะนะถึงรำคาญก็ไม่นานแวบเดียว นั่นนะมันผ่านพลังงานท่านได้มาก ผ่านพลังงานจักรพรรดิหรือผ่านมาหลวงปู่ จะเป็นพลังงานมาพร้อมกันไง เพราะนั้นถ้าเราไปยังคนเดียวงั้นอึดอัด พอถอยออกมาจากโรงพยาบาลแล้วก็โล่ง
ใช่ค่ะ
ใช่ เพราะเรามีเราสวดเนี่ยจิตเราสว่าง มันสว่าง แต่มันไม่สว่างมาก เท่ากับคน อารมณ์เบาไง ใช่ไหมจิต วิญญาณมันรู้มันต้องการความสว่างมันก็ลุมไง เราก็ทำให้หนักเขาอึดอัด เวียนหัวอะไรประมาณเนี้ย
ใช่ค่ะ
มันต้องถอย หรือไม่ต้องทนนั่งสวดนะ จนกว่ามันจะหายนะ
อย่างถ้าหนูไม่มีพวกคืออยู่ต่างประเทศถ้าหนูจะเอา เอ็ม พี สาม ของหลวงตาไป แล้วก็เปิด เอ็ม พี สาม พร้อมกับหนูสวดไปด้วยอย่างนี้ได้ไหมคะ
ก็ได้ มันก็ต้องสวดพร้อมกันตามเวลาเขาแหละ มันถึงมีมันถึงมีคลื่นพลังงาน เพราะคลื่นมัน มันเป็นใยแมลงมุมเราสวดพร้อมกันเนี่ย เราสามารถจะดึงมาได้ อธิษฐานมันพร้อมกันไง
อย่างวัดถ้ำเมืองนะอย่างหกโมงเช้าถึงเจ็ดโมงอย่างเงี้ยหนูก็ไปสวดหกโมงเช้าอ๋อค่ะ
ใช่หกโมงเช้า ถึงเจ็ดโมง
อ๋อค่ะ
สิบสิบเอ็ดโมงบ่ายโมงบ่ายสอง บ่ายสามครึ่งถึงบ่ายสี่ครึ่ง
อ๋อค่ะ
หกโมงถึงทุ่ม แล้วก็สองทุ่ม เนี่ยเนี่ย ตอนเนี้ย สองสองทุ่มครึ่งใช่ไหม ถึงสามทุ่ม ประมาณนะแต่ยายนี่ตีตีสาม ใครจะเพิ่มก็ได้นะ อ้าวยายยายนี่น้อยไป
อย่าง
เอาตีสองเลย ตีสองถึงเจ็ดโมงเลย
อย่าง
รับประกันเลย
การที่เวลาแตกต่างเนี่ยค่ะหลวงตาอย่าง อย่างของเราสองทุ่มครึ่ง
เอาเวลาประเทศไทยเป็นหลัก
ประเทศไทยเป็นหลักค่ะ
ใช่ เอาเวลาสวดในประเทศไทยเขาสวดพร้อมกันนะ นี่คนสวดเยอะนะ คนสวดเยอะนะพร้อมกันเนี่ย คือเขาจะหยุดเลยอ่ะ ถ้าเขาขายของเขาก็จะสวด สวดไปด้วยตามเวลา ถ้าเขาทำงานเนี่ยเขาก็จะสวดตามเวลาไปด้วยเขาต้องต้องการ ให้จิตเขาไปอยู่อยู่ในคลื่นเนี่ย คลื่นคลื่นพุทธมนต์พร้อมกัน เขาก็จะมีพวก คำว่ามีพวกในเวลาอธิษฐานเวลาไปไหนเนี่ยอธิษฐานเนี่ยพวกจะช่วยฮะ โดยเฉพาะพวกวิญญาณที่เราไป ปรับหรือคนอื่นเขาปรับ มันเป็นสายใยเดียวกันไงเข้าใจไหม นั่นน่ะถ้าคนฉลาดเนี่ยมันจะมีอะไรพิเศษอยู่ อ่าก็ถูกแล้วล่ะ
หลวงตาคะบางครั้งขณะที่หลวงตาไลฟ์อยู่ หนูดูในจอทีวีก็จะเห็นเป็น หลวงปู่ ลอยมาข้างๆหลวงตาแล้วก็เดินมาประมาณสองสามก้าวแล้วก็มานั่งขัดสมาธิ ตรงล่างของหลวงตาเลยค่ะ
สมัยหลวงพ่ออยู่นะ หลวงตาไม่ใช่เห็นนะฮะ คนอื่นเขาเห็นก็เยอะแยะนะแต่หลวงตาไม่ค่อยเห็นหรอก ท่าน ท่านคงสงสารนะ ท่านก็เลย วันนั้นไม่มีใครท่านก็บอกเออข้าก็อยู่กับเองอ่ะเองไปไหนข้าก็ไปด้วยอะไรประมาณนี้แหละ เราก็เลยโหมี มีความศรัทธา มีขยันมากขึ้นไง
หนูเห็นด้วยตาเนื้อเลยค่ะแต่ว่าพอบอกเพื่อนว่าวันที่เท่านั้น
ไม่ใช่หนูคนเดียวคนอื่นเขาก็เห็น ตอนตอนนี้เป็นจักรพรรดินะ มีหลวงปู่มีจักรพรรดิเพิ่มด้วย มี option เพิ่มครับเข้าใจไหม <laughs> อยากเป็นอย่างนั้นก็ต้องสวดไง เวลาสวดทุกครั้งเรามีคลื่น มีสายใยไหม มี เราไม่มีสายใยทางโลกนะเวลาสวดมนต์เนี่ย เวลาเราสวดมนต์เมื่อคืนเนี่ยอธิอธิบายทุกวันนั่นน่ะ เราเป็นพระอรหันต์แล้วนะ คือผู้ที่ไกลจากกิเลสไง เราสวดมนต์เราไม่มีกิเลสตัณหาอุปทานนะใช่ไหม เราห่างจากกายกรรมวจีกรรม เหลือมโนกรรมนิดหน่อยบางทีไม่มีถ้าเพลินเพลินสวดกันเยอะๆเนี่ย ไม่สังเกตแล้วเวลาหลวงตาไปไหนเนี่ยคนโอ้โห มันจะเยอะเวลาสวดพร้อมกันเนี่ยมันจะเพลิน มันไม่อยากหยุดอ่ะ ในอนาคตเวลาไปไหนจะเพิ่มอีกชั่วโมงเป็นสองละ หรืออาจจะเป็นสาม อ่ะมันเพลินไง มันเพลินแล้วมันแป๊บเดียวไง ชั่วโมงหนึ่งแป๊บเดียว เมื่อก่อนเนี่ยสวดตามกำลังวัน <laughs> พอหลวงตามาพาเด็กสวดชั่วโมงหนึ่ง แล้วพามันสวดสามชั่วโมงนะ โว้ พอนานๆไปครับ กี่ชั่วโมงก็ได้ เพลินเลย มันจากน้อยไปหามากไง จากน้อยไปหามาก ค่อยๆทำ
หลวงตาคะถ้าสมมติว่า เราอยากไปสอนคนต่างชาติให้สวดมนต์มีมีคำสวดมนต์ที่สั้นๆไหมคะ
พุทโธธัมโมสังโฆไง สั้นสุดละ อย่างอื่นไม่มีนะฮะ
บางทีเขาเห็นเราสวดมนต์ในขณะที่เราพักเบรก พอดีพักเบรกก็เป็นช่วงเก้าโมงครึ่งช่วงที่หลวงตาสวดสองทุ่มครึ่งแล้วก็เปิด เอ่อเปิด YouTube ของหลวงตาแล้วก็เราก็สวด เขาก็มาดูจอเขาบอกว่าฉันอยากสวดได้อย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆแล้วสวดมนต์เนี่ย สวดทุกประเทศที่นับถือพุทธนั่นแหละ บางประเทศสวดยิ่งกว่าเราอีกรู้ป่ะ แถวทิเบตแถวนู่นน่ะแถวจีนเนี่ย สวดทั้งวันน่ะ เขาเปลี่ยนกันสวดน่ะ คนนั้นเข้าคนนั้นออกสวดตลอดเวลา วัดไม่ใช่ธรรมดานะ แต่ของเราตอนนี้ก็ ตลอด ยี่สิบสี่ชั่วโมง ที่เขาเปิดอยู่ ที่นี่ก็จะมีดึกๆก็จะมีคนมานั่ง เข้าออกออก นั่งเสร็จแล้วก็นอน <laughs> บางคนก็นอนสวด คือกินนอนสวดมนต์ไง เมื่อนั่งก็นอนไง เห็นไหมนอนในเต็นท์ก็หลับไปมันก็จะฝันดีนะฮะ คือถ้าเอามาเป็นประโยชน์เนี่ย ไม่ได้เนี่ยมันต้องพิจารณานะพูดถึงว่าเราสวดมาเนี่ยพิจารณาแล้วเอ๊ะ ทำไมคนอื่นเขาเขาทำได้ เอ๊ะแต่เราทำไมทำไม่ได้มันต้องพิจารณานะฮะ เพราะเหตุไร เพราะเราขี้เกียจไหมพอเราเล่นโทรศัพท์มากไหม พอเราไปคุยกันเยอะไหมอะไรประมาณนี้ ลองจดจ่ออยู่ สักอาทิตย์หนึ่งดี คือปิดทุกอย่างนะพอจะคิดถึงเรื่องโลกก็กลับมาสวด พอจะคิดถึงโลกก็กลับมาสวดก็ยืนเดินนั่งนอนนี่แหละเนี่ยกินนอนสวดมนต์นี่แหละ คือถ้าคิดถึงโลกก็กลับมา กลับมาสวดมนต์กลับมาแผ่ แล้วว่าแผ่เมตตาโมทนาบุญบันทึกบันทึกบุญน่ะ ทีนี้สายใยมันมีทุกครั้งที่บันทึกไง เสร็จแล้วก็เอามาเป็นประโยชน์ได้ไง เหมือนเราเรียนอะไรสักอย่างนั้นน่ะ เรียนอาหารเรียนกาแฟเรียนอะไรก็ตามอ่ะมันก็ต้องตั้งใจเรียนใช่ไหม เรียนแล้วก็ต้องเอามาทำ ก็ต้องมาทดลอง แล้วก็ต้องเอามากระจายใช่ไหมก็ต้องมาชิมอะไร คือธุรกิจอ่ะมันก็เหมือนกันน่ะสวดมนต์ก็เหมือนกันไม่ได้ต่างกัน เราไปย้อนอดีตไม่ได้ ให้ปิดซะอดีตเนี่ยอดีตมัน อย่าไปนึกถึงมันมันเป็นอดีต เราเอาปัจจุบันไปอนาคต พอเราแก่ลงทุกวัน แล้วเราจะตายเมื่อยังไม่รู้เนี่ย แต่ตายแน่นอนนะเนี่ย แต่ถ้าตายที่นี่ก็ยังดีหน่อยมันต้องเสียสตังค์ไง แต่ถ้าไปตายในโน่นนะโอ้โห ศพหนึ่งไม่ไม่หลายแสนนะ <laughs> ไม่มีเขาไม่เผาให้ด้วยนะ เพราะงั้นเวลถ้าไม่มี บอกญาติเยอะทั้งหลายนะถ้าไม่มีนะ เวลาใกล้จะตายก็มาอยู่ตามสาขาหลวงตาก็แล้วกัน เดี๋ยวก็จะเผาให้ฟรีไง ดีไหม ก็ดีนะ <laughs> บริการทุกระดับประทับใจไงเนี่ยเออหาที่ไหนได้
หลวงตาคะ แล้วแบบว่ามีคนฝันเห็นหนู เห็นหนูว่าเห็นหนูไปไปบอกตัวเลขเขาอย่างเงี้ยนะคะ
แน่นอน
ทำไมเขาฝันเห็นหนูได้คะ
ถ้าเองสวด ถ้าเขามีโชคเนี่ย เขาจะฝันเห็นเอง เองจะไปบอก เองก็บอกเลยว่าใครก็ตามที่นึกถึงหนูเนี่ยเป็นหลวงพ่อนะคะ หนูไม่มีอะไรให้เขาว่างั้น คนที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพัน กับหนูตั้งแต่อดีตนู้น มาถึงปัจจุบันเนี่ย ถ้าเขามีทุกข์นะ หลวงพ่อไปช่วยเขาหน่อยใช่ไหม
เขาบอกว่าเขาฝันเห็นหนูเนี่ยหนูไปชี้ชี้บ้านเลขที่เขาแล้วเขาก็ถูกที่ผ่านมาเนี่ยค่ะไปชี้
ก็ถูกแล้วนี่คือประโยชน์เนี่ย
ไปชี้บ้านเลขที่เขาเลยค่ะ
ก็นี่คือประโยชน์ในการสวดมนต์ไง
แล้วก็บางคนก็เดี๋ยวนี้ถ้าฝันเห็นหนูจะเห็นหนูไปคู่กับหลวงตาเลยค่ะ ไปพาคนสวดมนต์นะคะ
เอา โอ้
เห็นแบบนี้นะคะเห็นว่าเห็นหนู
เริ่มเริ่มฉลาดแล้วเนี่ย
เห็นหนูแล้วก็เห็นหลวงตาแล้วก็พากันไปสวดมนต์ด้วยอะค่ะ
ไม่ใช่ เองต้องมีหลวงปู่ด้วย เออ ถ้า option เพิ่มต้องมีจักรพรรดิด้วย นี่เองเองได้แค่สอง ถ้าเองได้สามสี่แล้วเนี่ยโหเองสุดยอดเลยนะเนี่ย
แต่เขาฝันนะหนูไม่ได้ฝันค่ะหลวง
ก็ฝันไง
หมายถึงว่าเขาฝันเห็นแบบนั้น
ก็ถูก
คือหนูก็ต้องอธิษฐานเพิ่มให้มีหลวงปู่
รู้หรือเปล่าไอ้คนหลับเนี่ย แม้ แม้แต่ความหลับมันยังไม่รู้ว่าหลับเมื่อไหร่ ไอ้แล้วฝันนี่ซ้ำแล้วเนี่ยจะฝันไม่ฝันยังไม่รู้เลย ใช่ไหมล่ะ
อ่ะ
ลองดิเนี่ยคืนตีสองตีสามลุกขึ้นมาสวดมนต์แล้วใครก็ตามที่ เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับผมหลวงปู่ให้มันฝันหน่อย มันต้องมาติดต่อหนูแน่นะหนูจะหลอกมันสวดมนต์ ใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
นี่วิธีการมันมีเยอะฮะ
วิธีการใช่ไหมคะหลวงตามันเยอะ
อ้าวมันมีเยอะไง คิดออก ก็ต้องคิดให้เรา คือสวดมนต์แล้วมันก็ฉลาดขึ้น ไม่ใช่ฉลาดลงไง
หลวงตาคะการอธิษฐานใช้จักรจักรพรรดินะคะหลวงตา
ใครก็ตามที่ ด่าที่ว่าที่อะไรเราเนี่ยโดยที่ไม่ไม่เป็นความจริงอย่างที่มันว่าเนี่ย จาก ขอให้จากไปปากมันเบี้ยวอะไรประมาณเนี้ย มันทำตรงไหนก็ให้มัน
อ่า
รู้สึกตรงนั้นมันไม่ตายหรอกแต่มันเบี้ยว แต่มันเจ็บ
แล้วแล้วอย่างนี้เรา
เจ็บใจมั่งเจ็บปากมั่งเวลาพูดถึงเองมันจะเจ็บทุกทีอ่ะ ต่อไปมันจะพูดไหม
พูดค่ะ
อ่ามันไม่พูดถูก
หลวงตาคะอย่างนี้ไม่ติดกรรมกันเหรอคะ
อ้าว
เราเรา
มันจะเป็นกรรม เพราะมันพูดไม่ดีกับเรา ใช่ไหมล่ะ เราปิดกรรมของมัน เราจะมีกรรมอะไรเพราะเราไม่ได้พูดเพียงแต่เราป้องกันตัวเราเอง ไม่ให้คน เป็นบาปเพราะเราไง เข้าใจไหม
ค่ะ
ประมาณนั่นแหละ
หนูหนูใช้คำว่าอธิษฐานจักรที่หนูอธิษฐานกันทุกวันนะคะอธิษฐานจักรทำงานนะคะหนูใช้หนูใช้เรียกย่อๆว่าอธิษฐานหูดับ
ก็ถูก
เพราะว่าอธิษฐานไปแล้วหูมันจะดับนะคะหลวงตา
ถ้า
ไม่ได้ยินใครพูดอะไรเลย
ถ้าเราฉลาดเราก็ต้องอธิษฐานป้องกันตัวเรา ไม่ใช่เราอธิษฐานให้เขาเป็นโน่นเป็นนี่นะ ใครก็ที่ <laughs> แต่เราต้องอธิษฐานก่อนนะใครที่เคยทำร้ายเราในอดีตนู่นน่ะ จะเป็นข้าจะเป็นอะไรก็ตามอโหสิกรรมก่อนนะ ไม่ไม่ไม่ ไม่เอาไม่ไม่ไม่ต่อกรรมต่อเวรนะชาติเนี้ย ปิด ก็มาฝึกกรรมฐานแล้วเนี่ย มาสวดมนต์ภาวนาแล้วปิดแล้วปิดเราแล้วเนี่ย แต่อย่าไปเพิ่มนะล่ะ ประมาณนั้นนะ
ก็คือ ก็คือการที่เรามาเจอเรื่องราวแบบทำให้เราหงุดหงิดโมโหมันก็คือกรรมในอดีตที่เราเกี่ยวข้องกันมาใช่ไหมคะ
ถูก มันไม่มีอะไรไร้เหตุไร้ผลหรอกครับ แต่เราป้องกันตัวเราเองแค่นั้นเอง เราก็สู้เรา <laughs> เหมือนเรา เหมือนเรามีจักรเราสวดจักรพรรดิเหมือนกับเรามีจักร
คือมันจะมีในตัวเลยใช่ไหมคะหลวงตา
เวลาเราสวดเนี่ย มันก็จะมีจักรเวลาคนคิดไม่ดีเนี่ย ถ้าเขาเห็นก็จะมีจักรรอบรอบรอบตัวเราอยู่ เพราะมันเป็นจักรพรรดิแหละ
มีโดยอัตโนมัติเลยใช่ไหมคะหลวงตา
อ้าวทำไมอ่ะ
ถ้าแบบสวดอยู่ตลอดก็คือมีจักรโดยอัตโนมัติ
ถูก ถ้ามีคน จะคิดทำร้ายนะ คนจะเห็นจากเราวิ่งรอบตัวเรา
ที่หลวงตาบอกว่าในจักรพรรดิจะมีทั้งหมดสมบัติเจ็ดอย่างเนี่ยถ้าเราสวดในสมบัติเจ็ดอย่างเป็นของเราหมดไหมคะหลวงตา
<laughs> มันเป็นของโพธิสัตว์เข้าใจไหม
เราได้จะดูคะหลวงตา
มันเป็นขุนพลแก้ว มันเป็น
ช้างแก้วม้าแก้วขุนคลังแก้วขุนพลแก้วนางแก้วลูกแก้วแล้วก็จักรแก้ว
ส่วนนางแก้วเนี่ยเขาจะถือขวดมาด้วย
<laughs>
มันก็จะลินเวลาลินอะไรเนี่ย ลินน้ำลินอะไร
เป็นของพระโพธิสัตว์ใช่ไหมคะหลวงตา
ใช่ ผู้ที่ติดตาม คือผู้ที่ติดตามท่านน่ะผู้ที่ติดตามท่านก็คือผู้ที่เคยช่วยเหลือเกื้อกูลกันมา เนี่ยอย่างเงี้ยแหละสวดมนต์แล้วก็แผ่ แผ่ไปเรื่อยๆ ดังนั้นหลวงตา ถึงไม่อยู่ไงไม่อยู่วัด ไม่อยู่ทำไมนะวัดเนี่ยเขามีคนสวดอยู่แล้วเขามีคนแผ่ให้อยู่แล้วไง เราก็ไปแผ่ที่อื่นไง เข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
ก็มีคนสวดตลอดเวลาอยู่แล้วเนี่ย คนสวดคนเขาเข้าออกออกตลอดเวลา พอเข้ามาที่ฐานกับหลวงปู่ไง
ขออนุญาตค่ะหลวงตาการที่เราฝันเห็นเพื่อนอยู่ในชั้นพรหม หรือว่าหลานชายที่อยู่ในชั้นพรหม นั่นแสดงว่าการสวดมนต์ของเราเนี่ย ถ้าเราตายขึ้นมาเราจะได้อยู่ชั้นพรหมหมายความว่าอย่างนั้นไหมคะ
พรหมปัญโย
พรหมปัญโญ
ใช่ ผู้มีปัญญาเยี่ยงพรหมถ้าคนเข้าถึงพรหมปัญโยก็คือคนที่เป็นพรหม เป็นพรหมตั้งแต่ยังไม่ตาย
โอสาธุ
เป็นชั้นที่ไม่มีเพศ เป็นชั้นที่ ที่จะเกิดหรือไม่เกิด มันมีสองทาง จะเกิดหรือไม่เกิด ถ้าจะเกิดเนี่ยจะเร็ว อาจจะ ถ้าจะไม่เกิดเนี่ยจะเร็ว เพราะมันพรหมเนี่ยเลยพรหมขึ้นไปคือดินแดนที่ไม่เกิด มันต้องเข้าใจนะมันต้องเข้าใจเนี่ยภูมิเนี่ยบางคนนิพพานปัจโยไปฝึกอะไรอารมณ์ยังเสียอยู่เนี่ยมันไปไหนไม่ได้หรอก ตายแล้วมันก็ไปเป็นเปรตอสุรกายอยู่อะ ขนาดฝึกฝึกจะไม่เกิดนะฮะ มันอยู่ที่อารมณ์ จิตเราเนี่ยถ้าทรงอารมณ์เบามันก็เบา ถ้าทรงอารมณ์หนักมันก็หนัก อารมณ์เบามันก็สูงอารมณ์หนักมันก็อยู่ข้างล่าง ใช่ไหม พวกเผือกพวกมันพวกหงุดหงิดพวกอะไรเนี่ย มันไปไหนไม่รอดหรอก โอ้อันจะไปล่วงได้ยังไง มันไม่มีเพศ กว่าจะขึ้นพรหมได้เนี่ย ยังต้องสวดมนต์ไปกี่ปีอ่ะ จนกว่ามันจะเพลินอ่ะ มันเพลินอ่ะ พอเพลินแล้วมันก็ไม่หยุด เวลาอารมณ์กระทบ อารมณ์ไม่ดีเนี่ย มันก็หลีกนะ บางทีมันไม่ไปด้วย คือจิตมันเป็นตัวรู้ไง มันก็ไม่ไปไง มันไม่สนด้วยเอา เอาก็ถูกแล้วไง โอ้ยาวเลย <laughs> ยาวเลย ชาติเนี้ยไปได้สองทางนะ <laughs> คือ ไม่เกิดก็ไว ถ้าเกิดก็คิดออกอะ เพราะมันเป็นชั้นที่ละเอียดไง เป็นชั้นที่ละเอียด ใช่ ขึ้นพรหม เพราะมันเป็นทางแยก มันต้องเข้าใจ มนุษย์มันอยู่ตรงกลาง มนุษย์เนี่ย เป็นศูนย์กลางเวียนว่ายตายเกิด มนุษย์เนี่ย เราดูก็รู้ บางคนร่างเป็นมนุษย์แต่จิตเขาเป็นพระอรหันต์ เป็นพรหม บางบางมนุษย์บางบางคนก็เป็นพระเป็นโพธิสัตว์ เป็นพระปัจเจก มนุษย์บางคนก็มีบุญ พระจิต เขาทรงอารมณ์เป็นบุญไง บางคนก็เป็นยักษ์ <coughs> บางคนก็ผีเข้าผีออก ผีเป็นเปรตมั่งเป็นเทวดามั่งแต่ละวันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอย่างนั้นน่ะ คือมันทรงอารมณ์ไม่ได้ไง เพราะไม่ฝึก กรรมฐานมันไม่ใช่ซับซ้อนตรงไหนอ่ะ มันอยู่ที่อารมณ์ ท่านถึงท่านถึงถามท่านถึงอธิบายว่าต่อให้เองฝึกยังไงก็ตามเถอะ ถ้าอารมณ์เองยังไม่ปกติเนี่ยเองก็บังคับการเวียนว่ายตายเกิดไม่ได้อยู่แล้ว อารมณ์ยังแปรปรวนอยู่เนี่ย เพราะฉะนั้นอารมณ์เองต้องเบาท่านบอก มันจะเบามันจะเพลินมันก็ต้องสวด มันก็ต้องหนีจาก ความรู้สึกทางโลกไม่ต้องไปเผือกเรื่องคนอื่น เอาตัวเองเป็นหลักเลย ใช่ไหมใครจะว่าใครจะด่าใครจะสรรเสริญอะไรก็จะไม่สน สวดมนต์อย่างเดียว <laughs> สวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบันทึกบุญอย่างเดียว มันก็ต้องมีกำลังที่ ใช่ไหมล่ะเนี่ยกำลังกำลังที่เราต้องตัดภพชาติเนี่ยคืออารมณ์เบา